วิธีการขับเคลื่อนงานในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในปัจจุบัน การขับเคลื่อนงานในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้บรรลุผลตามเป้าหมายที่กำหนดนั้น ปัจจุบันต้องจัดระบบบริหารจัดการตามนโยบายและแผนที่กำหนดให้สอดคล้องกันกับแผนทุกระดับ โดยเฉพาะแผนระดับที่ สาม แผนปฏิบัติการด้านการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้ความสำคัญกับการจัดระบบกลไกการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ระดับ ได้แก่ ระดับนโยบาย ระดับแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติ และระดับปฏิบัติ โดยมีกลไกประสานงานของคณะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และให้มีกลไกกระบวนการพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ ควบคู่กับแนวทางการขับเคลื่อนงาน ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทั้งพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และพระราชบัญญัติสภาความมั่นคงแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สภาความมั่นคงแห่งชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้บูรณาการจัดทำแผนปฏิบัติการระยะที่สอง โดยเน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง Center of Gravity มุ่งเน้นเรื่องการขจัดเงื่อนไขปัญหาความหวาดระแวง ความเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือข้อเรียกร้องต่างๆให้หมดไป รวมทั้งการยุติเหตุความรุนแรงในพื้นที่โดยสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จึงจำเป็นต้องมีการกำหนดนโยบายเฉพาะของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ซึ่งเป็นหน่วยบูรณาการงานในพื้นที่ใช้เป็นแนวทางการบูรณาการและขับเคลื่อนงานการแก้ไขปัญหาดังนี้ ด้านการแก้ไขปัญหาการบ่มเพาะ โดยรวมกันสร้างความรู้ร่วมในเรื่องประวัติศาสตร์ แล้วจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ในพื้นที่ และสร้างความเชื่อมั่นในการเรียนการสอนของสถาบันการศึกษาของรัฐ ผ่านรูปแบบหนึ่งโรงเรียนหนึ่งตำบล ด้านการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน กำหนดพื้นที่สาธารณะเป็นพื้นที่ปลอดอาวุธ มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน และเครือข่ายมวลชนยาลันนันบารู กำหนดพื้นที่โครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นพื้นที่ปลอดภัยระดับตำบล ด้านการต่อสู้ทางการเมือง สร้างแรงจูงใจให้ผู้ก่อเหตุรุนแรงเข้ามาอยู่รวมในสังคม โดยใช้มาตรา ยี่สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีนโยบายการเมืองที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการบริหารจัดการพื้นที่ ในลักษณะของชุมชนจัดการตนเองในรูปแบบของการกระจายอำนาจที่ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ด้านการทำงานด้านการข่าวนำมาตรการต่อต้านข่าวกรองมาใช้เสริมมาตรการป้องกันการก่อเหตุได้อย่างเป็นรูปธรรม เช่น การป้องกันที่ตั้งฐานปฏิบัติการ ที่ตั้งหน่วย การเคลื่อนย้ายหน่วย การใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ และเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพงานด้านการข่าว เพื่อให้สามารถบรรลุตามเป้าหมายของแผนปฏิบัติการด้านการบริหาร และการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ คือการยุติปัญหาเหตุรุนแรงได้อย่างสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ